เลยนะ
โปรโมทได้หมดโปรโมทได้หมด
ไปนะ บุญใหญ่ครั้งนี้ค่ะพี่ย่าค่ะสิบเอ็ดล้านสิบเอ็ด
สิบเอ็ดล้านหนึ่งแสนบาทหนึ่งหมื่นเหรอ
หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน
มันสิบเอ็ดหมดเลย
สิบเอ็ดสิบเอ็ดสิบเอ็ดเลย
อ้าวหมดเลยเหรอตายแล้วเมื่อกี้เมื่อกี้มีคนมาสัมภาษณ์บอกยอดผิดค่ะขอโทษ
ใช่
ยอดมันแบบเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลขสวยค่ะ
ใช่ใช่เป็นเลขสวย
ก็เผื่อใครจะไปเล่นเลขเนาะซื้อลอตเตอรี่
ขอบคุณค่ะ
กัลยาณมิตร
เป็นเรื่องบังเอิญนะพี่ย่า
ค่ะ
ได้ได้ยอดเลขตามแบบเลขสวยตามวันด้วย
ใช่ใช่ค่ะเออดีจังเลยอ่ะ ก็ถือว่าเป็นเลิกษ์งามยามดีค่ะ ก็ดีใจที่ที่มาเห็นภาพที่วัดมีการพัฒนามีการก่อสร้างที่ที่สมบูรณ์ขึ้นเรื่อยๆค่ะ
คือพี่ย่าเองก็เห็นตั้งแต่ day one
ก็ไม่ได้ day one ขนาดนั้นค่ะ ตอนที่มาเนี่ยเริ่มสร้างไปบ้างแล้ว ก็คือเอ่อพอมาทราบว่าตอนพี่เป๊กบวชว่าพี่เป๊กจะช่วยเจ้าอาวาสในการสร้างวัดที่เชียงดาว ตอนแรกจริงๆอ่ะบอกว่าจะสร้างแค่พระธาตุเจดีย์ใช้เงิน สิบห้า ล้าน แต่พอหลังจากนั้นอ่ะพอมาพี่เป๊กเข้ามาเรื่อยๆ ก็เลยบอกว่าอยากสร้างทั้งวัดเลยอ่ะก็เลย สี่สิบ ล้าน
ใจของพี่เป๊ก
ที่เขาเดินสายออกรายการเพื่อที่จะ
ใช่
ปกติ
เดินสายออกรายการปกติไม่ยอมออกรายการนี่ก็แบบเออจะไปรายการนี้จะไปรายการนี้แบบอืมจะเป็นดาราแล้วเนาะ
ไม่ยอมด้วย
ก็บอกว่าจะหาเงินทำบุญ
ไม่เคยได้เห็นมุมนี้ของพี่เป๊กไหมคะว่าแบบเขา
ไม่เคยค่ะ เพราะว่าขนาดคนจ้างให้ไปออกรายการจ่ายเงินเยอะๆยังไม่ไปเลยอะแต่ครั้งนี้คือขอไปเอง
ไปฟรีด้วยใช่ไหมคะ
ไปฟรีด้วย
ไปฟรีค่ะ ไปฟรีหรือถ้าตรงไหนถ้าเกิดเขาได้เงินเขาก็เอาเงินเข้าเข้าวัดหมดเลย
ก็เรียกว่ายังทำบุญได้ต่อเนื่องเรื่อยๆ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าปีหน้ายัง
ปีหน้าก็ยังคงจะทำต่อไปก็น่าจะประมาณอีกสองปี ถึงจะเสร็จสิ้นสมบูรณ์
ภาคภูมิใจกับโหมดนี้ของสามีไหมคะ
ก็ดีใจนะคะ เพราะว่าดูตั้งใจมากอะดูตั้งใจสุดๆเลยอะแบบเป็นครั้งแรกที่เห็นว่าคือปกติเวลาบวชเขาตั้งใจอยู่แล้วล่ะแต่ว่าครั้งเนี้ยดูเป็นบุญยิ่งใหญ่ที่เอ่อเป็นสะพานบุญให้กับคนทั้งประเทศได้ร่วมกันทำบุญนะคะ
ซึ่งตัวพี่เป๊กเองก็แบบทุ่มเทแบบทุ่มทุนสร้างด้วยตนเอง
ใช่ค่ะ
จริงๆ
ก็ทุ่มจริงๆ
อืม
เขาก็อยากให้สำเร็จนะเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ไม่เคยคือโหมดนี้คือครั้งแรกในชีวิต ในตลอดกี่ปีนะพี่ย่า
ที่อยู่ด้วยกัน
ที่อยู่ด้วยกันอ่ะ
ก็เกือบ ยี่สิบ ปีอะค่ะ
โอ้
จริง ๆ เขาก็จะมีร่วมบุญ
ค่ะ
อยู่แล้ว แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้เป็นตัวต้นแบบ
ประธานประธาน
เออเป็นประธาน
เป็นประธาน
เรียกศัพท์ไม่ถูก
ตัวตั้งตัวตี
เป็นพ่องาน
เออเป็นพ่องานที่จะรวบรวมเงินเพื่อสร้างวัดจริง ๆอ่ะอันนี้คือครั้งแรกที่ที่เห็นว่าเป็นงานบุญที่ใหญ่ยิ่งใหญ่อะค่ะ ปกติก็จะตามพ่อ พ่อก็จะจะเป็นประธานที่ยิ่งใหญ่อยู่แล้วอะค่ะ
อืม
ครั้งนี้คือตัวเอง
จริงๆพี่ย่าได้มีการบอกคุยกันสองคนไหมว่า ภูมิใจในตัว
สามีคุณนะ
บอกบอกพี่เป๊ก
ไม่เคยมี moment นั้นเลยค่ะ
ยังไม่เกิดขึ้น
ยังไม่เกิด
เราบอกผ่านสื่อ
ยังไม่เปิด
ขอบอก
บอกผ่านสื่อค่ะ
มันเขินได้ไงพี่ย่าหรือว่ากลัวพี่เป๊กเขิน
มันไม่ได้มี feel ที่จะแบบ
ชื่นชมแบบนั้น
อยู่ๆมานั่งจับเขา
เออเขาก็เขาก็คงจะเขินว่านี่เป็นอะไร คงจะแบบหัวฟาดมาหรือเปล่าอะไรเงี้ย
แต่ว่าก็ช่วยเต็มแต่เราก็ support เต็มที่
ก็ support เต็มที่ค่ะ อะไรที่ที่ที่ต้องทำก็คือทำอ่ะก็เราก็อยากให้สำเร็จเหมือนกันค่ะ
เหมือนเขาเปลี่ยนไปในหลาย ๆ เรื่องมันช่วงหลัง
ก็อายุมากขึ้นด้วยแหละเนาะเพราะว่าเขาก็บวชมาห้ารอบห้าปีทีห้าปีทีก็เราก็เห็นความเปลี่ยนแปลงเขาเรื่อยๆค่ะ เพราะว่าเขาก็เป็นคนแบบสุดโต่งอยู่ในทุกๆเรื่อง
อย่างบางคนบอกว่าพี่เป๊กแบบถอด
ถอด
ถอดเขี้ยวเล็บต่าง ๆ แล้ว อย่างนั้นไหมพี่
ในหลาย
คือเราไม่รู้นะว่าถอดหรือเปล่า เพราะเราก็ไม่ได้ไปตามดูว่าแบบไปจิกอะไรไว้ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย มันเหมือนแบบพออายุหนึ่งที่ต่างคนก็ต่างปล่อยวาง เหมือนแบบเราก็ไม่ได้ไปใส่ใจในเรื่องที่จะมาทำให้เราทะเลาะกันนะคะ
มันมันสุขใจมันมันสบายใจขึ้นใช่ไหมครับพี่พี่ธัญญา
ใช่ใช่ค่ะ เพราะว่าอะไรที่เป็นความผิดที่มีการกระทำที่ผ่านมา
ทุกคนลุก
มันก็ไม่ไม่มันก็แป๊บเดียวไง มันมันก็เป็นอะไรที่ทะเลาะกันแล้วสุดท้ายก็อ่ะก็ก็กลับมาดีกันเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยรู้สึกว่าเออถ้าจะมีการกระทำผิด <laughs> อะไรอีกอ่ะ เดี๋ยวมันก็จบลงของมันเองอะไรอย่างเงี้ยจะมาตีกันให้ปวดหัวทำไมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าเราสวยและปังขึ้นทุกวันไหมคะ
ไม่น่าไม่น่าจะเกี่ยวกับสวยและปังขึ้นนะคะอาจจะด้วยความที่แบบความผูกพันและความเข้าใจกันมากกว่า ลูกก็โตขึ้นเรื่อยๆ จะมานั่งตีกันให้ลูกเห็นมันก็ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งลูกสาวก็คือ strong สุด
วิ strong คนนี้ก็ strong ค่ะ
มีการคาดโทษ
ๆคาดโทษคุณพ่อไว้ด้วย
จริงเหรอ
ก็เขาเหมือนแบบอะไรที่เขาเห็นว่าไม่ดีหรือไม่ชอบ
อืม
เขาก็จะมีคำสั่งของเขาที่แบบ
ยกตัวอย่างให้ฟังได้ไหมครับพี่
เพราะว่าเชื่อว่าพี่เป๊กน่าจะเชื่อฟังลูกสาว
เหมือนแบบเอ่อถ้าปาร์ตี้หนักก็จะแบบ daddy เพลาๆนะ
ไอ้
แค่นี้เลยเออ
สั้น
daddy daddy อยากอยู่กับลียาไปนานๆเปล่า
เออ
อะไรอย่างเงี้ยเขาจะเป็น
น้ำเสียงเขาโทนไหนพี่ยา
เขาจะโทนเลียจะไม่ใช่สาวหวานนะด้วยสไตล์เขาเป็นสาวห้าวๆอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเวลาการพูดการจาเขาก็จะคล้ายพ่อเขาเลย
แต่น้อง
พี่พี่ยาดุ้งไหมคะสะดุ้งไหมคะกับเห็นลูกสาวพูด
สะ ดุ้งบางทีก็กับเราก็เป็นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมี moment ที่แบบอะไรที่เขาไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ย
เออพี่เป๊กมาแซวไหมคะเฮ้ยย่าย่าไปบอกอะไรสะกิดลูกไหมอะไรอย่างเงี้ยมาแซวเรา
สะกิดลูก
ไม่แต่จะปรึกษากันเอง
อ๋อ
เราเราพูดนี้หน่อย
การรวมพลังเหรอ
รวมพลังว่าเดี๋ยวเนี่ยเรามีเรื่องนี้ต้องบอกลูกหรือเราต้องขออนุญาตลูกหรืออะไรเงี้ยเออพี่พูดสิพี่พูดสิอะไร
แสดงว่าทุกวันนี้เป็นใหญ่ในบ้าน
น้องลียาเป็นอย่าง
นางเป็นใหญ่ในบ้านนางแบบ มีรังสีอำมหิตของพ่อมาเต็มมากเลยอะ
แสดงว่าการที่หลายคนพูดตั้งแต่เด็กว่าลียาคือลูก
คือลูกพี่เป๊ก
พี่เป๊กคือคือณวันนี้พิสูจน์แล้วคือ
ใช่
แน่นอน
ใช่ใช่ก็พี่เป๊กกลัวพี่เป๊กแบบเอาไงดีวะอารมณ์ไหนวันนี้ลูกอารมณ์ดีไหม
พี่ยามีแซวไหมว่าก็ลูกเธอไงเพราะหลายคนก็บอกว่านี่คือลูกเธอจริง
ก็ก็บอก ก็บอกว่าก็จะเอาอะไรของพี่มาเต็มขนาดนี้ เขาเหมือนเขาเขาจะมี moment หวานของเขาแต่ไม่ใช่แบบเป็นสาวหวานที่แบบรักนะมามีคิดถึงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะ
อ่อน
ใช่เขาไม่ได้อ่อนๆอ่ะเขาจะชัดเจน แต่เขาก็จะมี moment หวานของเขากับสัตว์ของเขาที่เขารัก แล้วก็การดูแลลูกน้องเขาที่เขาแบบดูแลเหมือนพี่เป๊กดูแลลูกน้องเขาอะไรเงี้ยเพราะพี่เป๊กเขาจะมีเงินเดือน ให้ลียาดูแลเรื่องสัตว์เลี้ยง แล้วก็อยากจ่ายให้พวกพี่เลี้ยงเขายังไงอะไรเงี้ยเขาก็จะดูแล
แสดงว่าพี่เป๊กการมองลูกก็คือเหมือนมองตัวเอง
น่าจะอย่างนั้นนะคะน่าจะอย่างนั้นเขาน่าจะโตมาเป็นผู้บริหารที่ดี
วันเกิดพี่ย่าที่ผ่านมาเป็นไงคะ
วันเกิดพี่เป๊ก
เออ
ใช่ไหมสามสิบเอ็ดตุลาก็สามสิบเอ็ดตุลาวันปล่อยผีใช่ไหม
อ๋อใช่
เออได้วันดีจริง ๆ ก็ฮาโลวีนกันจริง ๆ ค่ะ ก็งานก็มากันเยอะมาก แต่ละคนกลับบ้านก็แปลงร่างกันไปแต่ละคนค่ะ ก็พังกันก็สนุกดีค่ะ ก็เป็นนานๆครั้งที่ได้มารวมตัวกันมาเจอกัน ก็มีทั้งศิลปินดารา แล้วก็พี่ๆที่นับถือในในวงการน้องๆที่มากันเยอะอะไรอย่างเงี้ย
พี่ธัญญ่าให้ของขวัญอะไรไหมคะ
ไม่ค่ะไม่ให้
หรือเขาต้องให้เรา
เรา
ให้เรา
เราต้องรวบรวมเงินทำบุญ
โอเค
ก็พี่เป๊กก็มีคนถามว่าอยากอยากได้อะไร แกก็บอกว่า เออเอาเงินใส่ซองทำกฐิน แต่ถ้าใส่ซองพอแล้วก็ถือขวดเหล้าขวดไวน์มาคนละขวดก็ได้ เพราะว่าแขกเยอะไง ใช่ไม่งั้นก็ต้องเสียเงินซื้อเยอะ
ก็พกมาเอง
ก็เลยบอกโอ้โห นี่แบบทั้งสายดำสายขาวเลย
อยู่ในงานเดียวกัน
อยู่ใน
คุณเป๊กเขาเบรก
งาน
พี่ธัญญาไหมคะว่าไม่ต้องซื้อให้อย่างเงี้ยค่ะ
หรือเขา
เขารู้อยู่แล้วค่ะไม่ซื้ออยู่แล้ว
พี่ย่าไม่กล้าทำเซอร์ไพรส์เขาหรอแบบปีนึง
สักหนึ่งครั้ง
เคยเคยสองปีมีให้นาฬิกาอยู่อะไรเงี้ยแกก็ไม่ใส่ แกก็มีซื้อนาฬิกาแพงๆให้เราเราก็ไม่ใส่อะไรเงี้ยเมียไปขายด้วย ตอนนี้ก็เลยแบบรู้กันแล้วกันละเออไม่ต้องซื้อละกัน
แต่เห็นเหมือนแกแจกอะไรเพื่อนข้างบ้านอะไรที่เป็นประเด็น
อะไรเหรอแจกอะไรอ่ะ
อะไรนะเหมือนมีค่ะว่าเหมือนแจกของใดๆ
ให้ของเพื่อนบ้านเหรอ
ให้อะไรอ่ะตายแล้วต้องไปสืบว่าให้อะไร
ให้พี่ย่าฝากซีรีส์หน่อย
ซีรีส์อุ๊ย
ซีรีส์กำลัง
กำลังจะเปิดกล้องค่ะ เดือนธันวานี้ Deep Night the Series คืนนี้มีแค่เราค่ะ ก็ on air ได้คิว on air แล้วเดือนมีนา แต่ว่าเรื่องช่องเดี๋ยวขอให้เซ็นสัญญาอะไรให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวค่อยมาบอกอีกทีเนาะ
แต่ถ่ายทันเนาะเพราะว่าเปิดเปิดอ่ะ
ก็ภาวนาขอให้ทันค่ะ เด็กๆก็ต้องเริ่มแบบเวิร์กช็อปกันอย่างจริงจัง
แต่ทุกอย่าง
เรียนกายกรรมกันอย่างจริงจัง
ทุกอย่างพร้อมพี่ธัญญาพร้อมจะลุยแบบ
พร้อมลุยค่ะ พร้อมลุยก็ถือว่าเป็นโปรเจกต์หนึ่งที่ที่เป็นการที่เราเราทำเองจริงๆอ่ะลงทุนจริง ๆ เพราะปกติอ่ะมันก็จะมีการรับจ้างผลิตนู่นนี่นั่นใช่ไหมคะแต่อันเนี้ยเป็นเป็นซีรีส์ที่เริ่มตั้งแต่การคัดตัวนักแสดง cast เอง แล้วก็ คุยกับทีมเอ่อคนเขียนบททีมเอ่อนวนิยายด้วยคุณกายนะคะ เราก็เหมือนปรับไปด้วยกัน ซึ่งตอนนี้ก็ถือว่าใกล้สมบูรณ์แล้วค่ะ
อย่างพอบทมันสำเร็จมันใกล้เปิดกล้องพี่ย่าคิดว่ามันจะกี่บวกดี
กี่บวกดีเหรอ
กี่บวก
อืม
สิบแปด up
เพราะว่ามันด้วยความมันเป็นบาร์โฮสหลายคนก็ต้องคาดหวังว่า
ยี่สิบหรือเปล่า
คือเราเรา pilot ออกมาก็อาจจะดูแรงนิดนึงนะคะ แต่ว่าพอมันอยู่ในช่องในอะไรเราก็รู้สึกว่า
ต้องควบคุม
ก็ต้องควบคุมใช่ค่ะ เพราะว่าเผื่อมีเด็กมีอะไรเข้ามาดู แต่ว่าเราก็จะมี uncut นั่นแหละสำหรับสำหรับสายแซบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
แต่ปีหน้าดูแบบสงครามวายมันดูเดือด
ดูเดือดนะ
พี่ย่า
พร้อมสู้
พร้อม
ก็พร้อมแต่ก็ไม่ถือว่าเป็นการไปสู้ขนาดนั้นหรอกเราก็ทำของเราให้ดีที่สุด แล้วก็เราก็อยากที่จะดันเด็กๆทุกคนทั้ง เจ็ด คนนะคะให้เขาให้เขาประสบความสำเร็จอะเพราะทุกคนตั้งใจกันมาก
ย่าแบ่งหน้าที่ตัวเองยังไงในกองคะหรือว่าทำหมดทุกสิ่ง
อุ้ยน่าจะทำหมดเลยอะ
คนเดียว
หลายตำแหน่ง
ไม่ก็เราเราก็มีเพื่อนมีอะไรที่ที่เราเอ่อร่วมกันอะเนาะมีหุ้นส่วนมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออหา
ใช่
เออหาทุนด้วย
หาทุนใช่หาสปอนเซอร์ขอบพระคุณสปอนเซอร์นะคะ ตอนนี้ก็เอ่อที่แน่ๆนะคะมีปนัญชิตา มีไซมาดามฟินนะคะ มีเอ่อพี่น้องจาก Frozen Fruit
เออ
แต่ยังไง อีก
Queen's Frozen Fruit โอ้ยมันลงทุนเยอะอะเราเราก็พยายามแบบเนาะ
เออ
เก็บเกี่ยวให้มันได้แบบ ถ้าเราได้เท่าทุนได้อะเราก็จะทำงานสนุกแหละ
อ่าไม่กดดัน
ถ้ามัน
เออ
ใช่ถ้ามันเข้าเนื้อเราก็จะบาดเจ็บอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่ย่าฝากอยากรู้ว่าจริงๆแล้วปีปีหน้ามันต้องแค่ไหนสำหรับเราหลายคนรู้สึกว่ามันต้องคาดหวังแล้วมันต้องแซ่บมาก เรา spoil เลย เชิญชวนแขกเตรียมใจ
คือมันมันมันต้องมีแซบอยู่แล้วแหละ เพราะว่าด้วยบทด้วยอะไรมันแล้วมันก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับบาร์โฮส มันก็คือโอเคมันอาจจะไม่ได้แบบโอ้โหหวือหวาอะไรขนาดที่แบบเอ่อดู
ที่จะ on ไม่ได้
ใช่ใช่ที่จะ on air ไม่ได้ แต่มันก็มีฉากแบบให้คนจิ้นอยู่ค่ะ
ให้ให้มีความมโนกัน
ใช่ มีให้มโนมีมีหลายคู่อยู่ แล้วก็มีเซอร์ไพรส์ด้วย เดี๋ยวต้องคอยดู
เบอร์ใหญ่มา
เบอร์ใหญ่มาเอง
ก็ประมาณนั้นไม่รู้ไม่รู้ใหญ่ไม่ใหญ่อะแต่ก็เอาเรื่องอยู่
สักกี่ดื่มดีคะ
ส่วนตัวขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ดูคุ้นเคย